เอ่อ นี่ก็เหยื่อของน้าอ้วนอีกตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเขียนว่าอะไรกูรูนะครับ เป็นเหยื่อลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู
จะลากไป
พลิกคว่ำพลิกหงายนะครับ เดี๋ยวให้น้าโน้ต test เลยนะครับเดี๋ยวโยนให้น้าโน้ต test โอเคน้าโน้ต test เลย ดูนะครับ
ยังไม่ได้ไปเลย มันตอนแรกพอตอนเย็นมันค่อยยังชั่วไง
ไปแล้วนะครับ ใช่ป่ะ
มันเล่น
กัดแล้ว
เล่นยันมืดอ่ะเข้ามุ้งมันก็ยังเล่น พอตอนเช้ามันก็ทำตัวอย่างเงี้ย
กัดแล้วนะครับ แต่ไม่อยู่ เพราะมันเป็นเหยื่อปลาช่อนนะครับ มันไม่ใช่เหยื่อกระพง
พรุ่งนี้อาจจะพาไป
กัดตลอดเลยแต่ว่ากัดไม่อยู่
อืม
เป็นกันหมด
อ่าอยู่แล้วนะครับเอ้ยหลุด
อุ๊ยใหญ่ด้วย
เออ ไม่เป็นไร
เห็นหลังเลยอะ นี่ไปแล้วไปแล้วไปตลอดเลย
ให้มันกลืนเลย
ถ้าเป็นปลายางไม่เหลือ
ปาก
เอ้า
โดนเหลือนะครับ
โดน
สะบัดดัวสะบัด
อุ้ยหายไปเลยเหยื่อ
ไหนอะ
หายไปเลย
โอ้โหไม่เป็นไร ไม่ใหญ่มากไม่มีปัญหา
ตัวเมื่อกี้ใหญ่ ตัวเมื่อกี้เห็นหลังเลยอ่ะ
เออ
มันก็มีใหญ่ปนไง
อันนี้โอ้ยขี้เดน อย่าให้มันสะบัดไอ้
ใต้น้ำ
gripper gripper
เอ้ยกินใต้น้ำ กิน
gripper gripper
ไม่ต้องแล้ว
โอเคนะครับ นี่
ทั้งหมดนี้ไม่สีทองเว้ย
test ให้ดู
เออกระพงทอง
อ้าวเหี้ย gripper กูหายไปไหนเนี่ย
ข้างหลัง มา เดี๋ยว
ล้างล่างหัวพาน โอ้ย
เดี๋ยวให้ดูเหยื่อ ง้างหน่อยง้างหน่อย
ไม่เห็นเลยครับ
เดี๋ยวแม่งดิ้นอีก
โอ้กุ้งเต็มปากเลย มันแดกกุ้งไปอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมกลัวมันกระเด็นเข้าเลนผมเห็นไหมครับเนี่ยสะบัดรอยอยู่ในปากนะ โอเคครับรู้เรื่องบอนี่สวยงามครับ